โอ้ ตาบ่ดี ตาก็ยังบ่ดีอยู่ สู้สู้ขนาดเลย
อืม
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 ก็ยังว่าเพิ่นเจ็บกับคุณตัว
อืม อืม
อื
กบกับกบว่าแม่นกบอันนี้ฮะเนาะกบทองบัดหนึ่ง
ม
อืม
สีเหลืองหุ้ยๆอ่า อืม อืม
อืม อืม
ว้าวนั่นน่ะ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 สู้สู้สู้
อืม
สู้สู้
อืม
สู้ ว้าน่ะ <laughs> โอ
อืม อืม อืม้
บ่ธรรมดาตัวนี้ โอ้เดี๋ยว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 
งาน
กลมคือหยังนี่บ่
โอ้ โอ้ สู้ตายเลย ขนาดตาบ่ดีเด้นี่
อืม
ปัดโทปัดโท เก่งพอเพิ่นตัวล่ะ
อืม
อืม
โอ้ เป็นตาอีตัวเนาะพุ่นหน้าพุ่นหน้าพุ่น
อืม
โอ้ย
หน้าพุ่นหน้า
เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
สู้ขนาดเลยจากเพิ่น
โอ้ย
บ่ได้เฮ็ดหยังให้ดอก
สุดยอด สุดยอด
อืมเพิ่นก็
ถ่ายรูปนั่นอุ้ย
เพิ่นก็เก่งเพราะเพิ่นเนาะ
เออ
ถ่ายรูปตัวนั้น
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา